กรุง
ออกมาแล้ว
ไม่เสียเวลาต่อการรอคอยต่างคนต่างพายกันมาไอ้หาผ้าไปไฟช็อตปากไว้ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงต่างคนต่างพายต่างคนต่างบดเหลือดีเทพสิงหานครพายกับเจ้าแม่ทองคำทองคำพายบทพายเบียดกันมาต่างคนต่างพายต่างคนต่างบทอาลุยสอทออุดกางเกงแดงนี่คือดาราโอโมดาราโอโมมันเป็นกำลังใจตายเป็นตายตายเป็นตาย
เอาละครับถ้าตายตายนานไปแล้ว28 ปีแห่งการรอคอยครับขวัญไผ่ตะโพครับล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเทพสิงหานครครับเจอใครไม่เจอเจอกับเจ้าแม่ทองคำบอกไอ้หนุ่มน้อยหน้ามนคนนครนายกเมืองใกล้กรุงเมืองใกล้กรุงเจอกับกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์จะพายแรงแซงนี้ได้หรือไม่ได้
มาถึงรอบนี้ไม่มีใครยอมใครถึงรอบนี้ไม่มีใครยอมใครแล้วเว้ยเพราะว่าเป็นการพายรอบรองจะเดินพายรอบรองจะเดินแล้วดูที่ว่าเทพสิงหานครพายสิงหานครพายกับเจ้าแม่ทองคำพายรอบรองชนะเลิศประเภทก2หรือว่าประเภทขอเรือยาวเล็กไม่เกิน30 ฝีพายไล่เบียดไล่บีไล่เบียดไล่บีดูที่ว่าเทพสิงหานครจะพายบีได้หรือไม่ได
ได้ไม่ได้เอาด้วยน้ำเงินก็บอกหนีปลายจะหนีได้ขนาดไหนเจ้าแม่ทองคำเจ้าแม่ทองคำจะหนีได้ตลอดหรือไม่เทพสิงหนครกดไปพายไล่เบียดเทพสิงหนครไล่บีเทพสิงหนครไล่บีเทพสิงหนครบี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 เข้าเส้นชัย
้
The winner is เจ้าแม่ทองคำ from Blue Zone 这轮的获胜者是เจ้าแม่ทองคำ。